ไม่ซึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ เหมือนในไหนคะแล้วเขาคาเดมาโดยคำหมกของเตมาเฮ็ดเขากับพูดเน่นะคะวันนี้นะคะเราจะมาดู ไปดูน้องบัวชมพูนะคะเขาจะมาทำอาหารไทยใหญ่ให้ดูนะคะก็จะเป็นอาหารเวลาทานว่างๆหรือคล้ายๆถั่วพูนะคะแต่ว่าจะทำจากข้าวโพดค่ะคือภาษาไทยใหญ่เรียกว่าข้าวกับผู้ข้าวกับแปลว่าข้าวโพดนะคะพูก็คือคล้ายๆถั่วฟู <laughs> ถั่วพูก็เลยเรียกว่าข้าวกับพูนะคะงั้นไปดูวิธีการทำกันแล้วก็น้องจะทำยังไงตามไปดูกันเลยค่ะนี่โมทำไม่เป็นเลยนะคะแต่ว่าน้องทำเป็นวันนี้เราก็ได้ทดลองไม้ด้วยนะคะนี่จากคุณเต็นปากพนังนะคะ <laughs> ดีใจมากๆหวังว่าทุกท่านคงได้ยินเสียงชัดกว่าเดิมนะคะตอนนี้งั้นไปกันเลยว่าน้องจะทำยังไงแล้วก็ทำอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็กัดด้วยจ้อมกันค่ะว่าคำโมเตเฮ็ดจังหือไหนอันแน่ <laughs> น้องกำลังทำอยู่อะไรอยู่ไหนอ่ะ
แล้วว่าตำก็เลยถ้าออกไป
นี่น้องบัวชมพูไม่เจอนานแล้วนะคะ
ไม่ซุงค่ะไม่เข้ากันถึงยาว
จริงๆถ้ามีเครื่องบดนะคะบดก็ได้แต่ว่าเครื่องบดอยู่ข้างล่างไม่ได้เอาขึ้นมาก็เลยต้องทำอย่างนี้หรือจะตำเอาก็ได้แต่ว่าถ้าตำก็จะไม่ละเอียดทั้งหมดก็เลยใช้วิธีนี้แทนนะคะเขาได้ใจลุยเอาไหม
นี่นั่นมีลุยอะไรนั่น
ความเหียนขึ้นไกลแกเนาะ
คือเออแต่ว่าจะใช้แค่ก็กันเออมาที่สเกนะเห็นแค่ไหน
ฮะ
ปล่อยกับปล่อยนะแค่กินข้าวกับผู้ปองอ่ะ
แต่ว่าไม่เฮ็ดยินยัง <laughs> ก็ให้เฮ็ดกินยังก็
เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยเนี่ยนี่นี่เหมาอ่ะไม่เด้ก็ก่อนน้ำซึมก่อนแล้วเฮียของไปไม่โทรนะก็ไม่สินะเนาะ วิ่งเรื่องเหรอนั่นน่ะ
อะไร
มันก็เป็นอันความ
ใส่เกลือ ใส่เกลือแค่หน่อย
แต่ว่าก็เคยกินของหวานก็ใส่ของหวานไง
อ๋อ
ไม่ได้กูเคยแต่กินของหวาน
<laughs> น้องบอกว่าถ้าอยากใส่ผงชูรสไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านไม่ทานผงชูรสนะคะ ก็เลยใส่แค่เกลือลงไปค่ะ เขากับผู้ในวันกินข้าวไหลเนี่ย
กินข้าวข้าวกับก็แล้ว
<laughs> วันกินกลางไหนกลางวันกลางค่ำ
กินข้าวอะไรก็แล้วอะ
วันกินกับข้าวค่ะกินหลายๆอ่ะ
กินอะไรก็ไล่กินกับข้าวก็ไล่กินใส่รอกข้าวซอยก็ไล่
อ๋อ อ๋อ
กินกัดเออไว้กัดไอ้ก็กินอันกัดก็ไล่กินน้ำถุงก็ไล่
อ๋อ <laughs>
มึงเต่าผักนะมึงเต่าเอียงผัก
อ่าเรียบหวาน
นี่มันเขียนเล็บดิเขียนเนี่ยใส่น้ำอิดอยู่
เออ
นี่มันเตายาวอะเตายาวอะ
อืมฉันนำคำเรา
เออเขียนแห้งอยู่ในอยู่ ผู้ว่ามันเลยไปเขียนแห้งมันเตาเลยผมมันได้เลย ต้องได้เลย
ไอ้หอม
อ๋อ ใส่ใบขิง นี่คือใบขิงนะคะ น่าจะใส่ใบขิงให้ให้หอมนะคะ ใส่ใบขิงนะคะ จะได้ทำจะทำให้ข้าวกับผู้หอมหอมอะไรอย่างนี้นะคะ คล้ายๆถั่วพูแต่ว่านี่ก็จะเป็นทำจากข้าวโพดนะคะ
นี่ต่างเงี้ยไอ
ฮะ
ไอถือพุ่งไอ
อืม หอม เย้
อืมในหวานนิดหน่อยนะ
เออแหลบหวาน
เอออันนั้นอ่อนแค่ว่า
อันนี้ก็สำหรับเย็นนะคะ
น่ะเข้ายิ่งมา
เอออันนั้นก่อนฉันได้แก้ไอ้บ้านนี้ของเขาไม่ยัง
อืม
ก็มันไปได้เสร็จน้ำมันหอม ที่เก็บเอาเดียวอะไร
เอา
ใน
เนี่ย
ในช็อตไปนั่นเนาะก็ติกิน
เอาไหนเหรอเออพี่นั่นไหนกิน
จะยิ้วเมีย
เยอะ
ฮะใครกินกับอย่างนี้เหรอ
โอ้ผมป้า
อืมคือเหมือน
อะไรแบบนั้น
ถ้าเด็กใครกินนอกอย่างนี้เป็นข้าวกับพูดแล้วมันว่า
เลยนะ
หอม
มันข้างไว้อย่างตายเลยคือ
หัว
เออไปกันนะ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้แน่
อ่า
ใส่ผักกี่ผักผักกี่ผักเกียเหรอ
ไอ้อย่าง
อ๋อไม่เอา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 อะไรอะไร
ชิมชิมชิม ต้องหวาน เหมือนหือเหมือนหือรสชาติเป็นยังไง
รสชาติก็จะ เป็นถั่วเป็นถั่วคั่ว
เหมือนถั่วพู แต่ว่า หอมข้าวโพดใช่ไหม
หอมข้าวโพดก็ข้าวโพดไงมันก็หอมดิ
ให้ทิ้งเอง
อืม
ทานให้อร่อยนะคะ
ทานด้วยกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยไม่อร่อยจนแม่ขุดหม้อกินเลยนะคะ <laughs> หวานหวานก็แม่ว่าเลยขุดก้นกินได้หรือ
ให้กินอันเคียงกับหมอ
เมื่อเขาก็เล็กไอ้นั่นนะว่าล่างหมองอะไรได้แม่เดี๋ยวล่างมอง <laughs> เขาจ่อยว่าขุดขุดขุดให้เขากิน
นั่นแหละกิโล
ไม่มาก
ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ทานอย่างเดียวนะคะ นี่น้องทำเลี้ยง แล้วข้าวกาบพูนะคะ ก็จะเป็นอาหารโบราณของไทยใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าสมัยก่อนจะไม่ค่อยมีอะไรทานกัน เขาก็จะชอบไปเอาข้าวโพดมา แล้วก็มาทำแบบนี้ทาน หรือจะทานเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ หรือจะทานเฉยๆก็ได้ และทานเย็นๆกับข้าวซอยอุ่นๆ ตอนอุ่นๆนี่เอาข้าวซอยใส่ลงไปนะคะ เหมือนข้าวซอยถั่วพูที่โมทำให้ครั้งที่แล้ว อันนี้ก็วันนี้เราก็จะมาทานแบบนี้เฉยๆนะคะ ของหวาน
อืม ไปไปใส่
อืม ว้า รสชาตินะคะก็จะหวาน หวานก็ไม่ใช่หอม หอมกระเทียมเจียว แล้วก็ เอ่อ จะหอมข้าวโพดแล้วก็มันๆหน่อยนะคะ นี่ อืม อร่อยมาก หวานเบจ๊ะ ทานด้วยกันนะคะ กินจ้ำกันค่ะ
ต้องหวาน
หวานอ่ะ หวานเบจ๊ะ
ตั้งกึ่งตั้งเฮ็ด
อืม เขาใจขยามเฮ็ดหลายชั่วโมงน่ะ สองชั่วโมง
สองโมงสองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่ง เราใช้เวลาทำไปสองชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะไม่มีเครื่องบดนั่นเองค่ะ ถ้ามีเครื่องบดนะคะ อย่างเช่นที่นานางหรือเครื่องบดไฟฟ้าก็ได้ แต่ว่าเครื่องบดน้องเสียก็เลยต้องขูดขูดขูดเอานะคะ ก็เลยทำให้เสียเวลาไปนิดนึง ถ้าไม่อย่างนั้นนี่คงไม่ถึงขนาดนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะทานเป็นอาหารว่างก็ได้ แล้วก็อาหารหลักก็ได้ ทานเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ ที่น้ำลันนะคะ ล็อกดาวน์ เวลาเจ็ดวันนะคะ น้องไม่สบายเพิ่งหายนะคะ <coughs> อยู่ลีตึกหาหาย เป็นอะไรเป็นโควิด ล้อเล่น <laughs> จริงๆไม่สบายเป็นเวลาสิบกว่าวันเลยนะคะ
ก็กับในไอนะฮะมันจะไปทำเป็นเนกาทีฟหน่อยฟังก่อนเนาะ
อืม อืม น้องซื้อเครื่องตรวจโควิดมานะคะ ที่ที่ตรวจทางจมูก แล้วก็มาตรวจเอง แต่ก็ไม่พบว่าเป็นโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ก็ไม่ได้กลิ่นหลายวันเลยทีเดียวตกใจกันทั้งบ้าน และน้องก็ไปนอนอยู่ในโน้นคนเดียว แล้วก็อยู่คนเดียวข้างบนบ้านนะคะ อุตส่าห์คิดว่าเป็นโควิดอย่างนี้ แล้วก็ไม่กล้าเข้ามาเล่นด้วย หลายวันเลย เราเพิ่งมาเจอกันอีกวันนี้ <laughs> หมดแล้วว่ะ
อืม
เอาแทง
อืม
หมดเกลี้ยงแล้ว
ไปกินกลางค่ำ
ถามว่า พี่น้องไทยถามมาบอกว่า ทำไมไม่ทำ YouTube นะคะ เพราะว่าน้องอยู่บ้านแล้วก็มีแค่สามคนพ่อแม่ลูก แล้วก็ร้านก็ต้องดูยาก็ต้องขายนะคะ ก็เลยทำให้ยุ่งๆเลยทำให้ไม่มีเวลาทำ YouTube นั่นเองค่ะ ชื่อข้องว่าหือนั่น อ่าชื่อช่องบัวชมพูน้ำลัน หรือคำโมของนั่นเองค่ะ หมดเกลี้ยงเลย
ในว่ามันเชง
<laughs>
ในว่ามันเชง
เมื่อกี้บอกว่าจะทานไม่หมดแต่ว่าหมดเกลี้ยง หมดยังอ๋อไม่มีน้องไทยเขา บอก Happy Birthday ย้อนหลังเนี่ยวะ
อ๋อยินจมค่ะยินจมค่ะตี
<laughs>
อ่าไปแล้วยอสุบัน
ย้อนซื้อแบบน่ะ
แล้วมาปีในวันเกิดก็มชุลีในกะดังไร <laughs> ได้อยู่ในห้องก้อย
อืม
ก็ก็มีก็กับมี ปียิ้มแรงใสก็ปันข้อตอนอยู่
น้องบอกว่าวันเกิดปีนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าไม่สบาย แล้วก็ไม่ได้จัดงานวันเกิดอะไรด้วย แต่ก็ได้รับของขวัญจากโมยู <laughs> อะไรประมาณนี้ <laughs> พรุ่งนี้จะทำอะไรทาน
อืมเขาเชียนใต้
ข้าวเซนไต้อ๋อ ข้าวเซนไต้ก็คือขนมจีนของไทยใหญ่นะคะ
ขนมจีน
มาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปไหนไม่ได้เจ็ดวันเพราะที่น้ำลันนะคะ เริ่มล็อกดาวน์ตั้งแต่เมื่อวาน เอาวันนี้วันนี้วันที่
เก้า
วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบห้านะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นหกวันเจ็ดวัน รอดูดีกว่าค่ะว่าคลิปหน้าจะทำอะไร งั้นก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ยินส้มใหญ่ๆนำๆตีปันแห้งค่ะ
สงค่ะ ไปพูดต่างไงทุบกันใหม่
โจมาดีเฮ็ดเหล่ง
ไหนเออ มูแต่เฮ็ดเล่นวันนี้นะเด็ก
หวานว่าหวานเนาะ พอเลยกินแต่หวานนี่เนี่ย